รถขุดยันม่ารุ่น ViO35 มีให้เลือกทั้งแบบห้องโดยสารปรับอากาศขนาด 3.8 ตัน และห้องโดยสารแบบเปิดโล่งขนาด 3.6 ตัน เครื่องยนต์ดีเซลยันม่า 3TNV88 ZSB V1 Direct Injection ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ขุมพลัง 27.3 แรงม้า พร้อมฟังก์ชันพิเศษ Isochronous Control ป้องกันการโหลดของเครื่องยนต์ สามารถทำงานได้ต่อเนื่องไม่สะดุด ให้เครื่องยนต์แรง ประหยัดน้ำมัน ทำงานเต็มประสิทธิภาพ ระบบ Eco Mode และ AD Mode ช่วยลดอัตราสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงจากปกติสูงสุด 30%มาพร้อมกับระบบ Breath Out System ระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์แบบเป่าลมออก เพื่อให้ความร้อนและฝุ่นไม่สะสมในห้องเครื่อง ยืดอายุการใช้งาน ลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ เอกสิทธิ์เฉพาะของยันม่า ด้วยมิติของรถที่สร้างขึ้นเพื่อตอบสนองการใช้งานทำให้สามารถยกวัตถุได้สูงสุดที่ 820 กิโลกรัม ระยะขุดสูงสุด 5.11 เมตร ระยะขุดกว้างสุด 5.39 เมตร และระยะขุดลึกสุด 3.25 เมตร ViO35 มาพร้อมกับฟังก์ชัน Boom Swing ด้วยรัศมีการสวิงด้านขวา 65 องศา รัศมีสวิงด้านซ้าย 43 องศา เพื่อให้การทำงานในพื้นที่แคบมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวรถแบบ True Zero Tail Swing หมดห่วงเรื่องการทำงานในเขตชุมชนเมือง ที่มีพื้นที่ทำงานแคบและจำกัด รถขุดที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตระกูล VO Series ทลายทุกขีดจำกัดในการก่อสร้าง ตอบโจทย์การทำงานได้หลากหลาย เหมาะที่สุดสำหรับงานที่ต้องอาศัยความคล่องตัวสูง หรือพื้นที่รถขุดขนาดใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงได้ ระบบ Quick Coupler เปลี่ยนอุปกรณ์ต่อพ่วงได้อย่างรวดเร็ว ไม่ใช่ทำหน้าที่แค่ขุด แต่ยังสามารถพ่วงกับ Hydraulic Breaker หัวเจาะกระแทกด้วยฟังก์ชันของพอร์ต PTO ตอบโจทย์การทำงานที่หลากหลายได้อย่างดีเยี่ยม การ์ดป้องกันกระบอกไฮดรอลิก 3 ตำแหน่ง เพื่อลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นระหว่างทำงาน โครงสร้างหลังคานิรภัยแบบ ROPS FOPS ช่วยให้ผู้ขับปลอดภัย เมื่อมีสิ่งของตกหล่นมาใส่ หรือเครื่องจักรเกิดการพลิกคว่ำ ด้วยฟังก์ชัน Four Pattern Control ในรถขุดยันม่า VO Series สามารถเปลี่ยนรูปแบบการควบคุมรถได้ถึง 4 แบบ ไม่ว่าผู้ขับจะถนัดควบคุมรถแบบใด ก็สามารถขับรถขุดยันม่าได้อย่างง่ายดาย Smart Assist Remote ระบบติดตามเครื่องจักรระยะไกล สามารถตรวจสอบตำแหน่ง ดูสถานะการทำงาน กำหนดขอบเขตพื้นที่การทำงาน ป้องกันการโจรกรรม และบันทึกการทำงานประจำวัน โดยสามารถดูย้อนหลังได้ นอกจากนี้ยังช่วยเรื่องของงานบริการ ให้คุณไม่พลาดทุกการบำรุงรักษา เพื่อตอบโจทย์งานก่อสร้างยุคใหม่อย่างแท้จริง รถขุดยันม่ารุ่น ViO35 ขนาด 3.6 ตัน และ 3.8 ตัน รถขุดยันม่าเพื่องานก่อสร้างคุณภาพ
Yanmar.